มาดูคำสั่ง rotate หรือการหมุนชิ้นงานกันนะครับ ใครที่มีหนังสือเล่มนี้นะครับ AutoCAD สองพันยี่สิบสี่ เปิดไปในหน้า ร้อยห้า นะครับ ตรงหัวข้อที่ สี่จุดหนึ่งเก้า นะครับ การหมุนชิ้นงานในนี้จะบอกรายละเอียดไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็บอกรายละเอียดหรือว่าเงื่อนไขอื่น ๆ ในการหมุนชิ้นงานด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูวิดีโอคีย์ลัดที่ผมสร้างไว้ให้เพื่อนๆน้องๆ ได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะ ใครที่เป็นสมาชิกห้องเรียนเขียนแบบเขียนแบบออนไลน์นะครับ เปิดในส่วนของ AutoCAD สองพันยี่สิบหก ขึ้นมานะครับ ในบทที่ สี่ หัวข้อ สี่จุดเก้า นะครับคำสั่ง rotate ส่วนใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ สามสิบห้า บาทก็สมัครเข้ามาได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม
เราจะลองใช้งานฟังก์ชัน reference กัน จากโจทย์นะครับ เราจะเปลี่ยนชักโครกตัวนี้นะครับ คลิกไปที่ชักโครกนะครับ กด delete ออกไป จากนั้นนะครับ เราจะทำการ move ชักโครกของ American Standard มาไปที่ move นะครับ คลิกไปที่ชิ้นงาน คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกจุดอ้างอิง ผมเลือกตรงนี้นะครับ เอามาวางที่center ของผนังที่เราต้องการนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ คลิกวางครับ จากนั้นใช้งานคำสั่ง rotate นะครับ พิมพ์คีย์ลัด R O กด enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกที่ชิ้นงานนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ แท็กที่จุดอ้างอิงตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก reference หรือว่าพิมพ์ R enter ได้เลยนะครับ คลิกไปที่ reference นะครับ จากนั้นก็คลิกที่จุดเดิมครับ ผมเลือกที่ตำแหน่งชิ้นงานตรงนี้นะครับ แล้วผมก็หมุนชิ้นงานมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้นะครับ ชิ้นงานก็จะถูกหมุนตามรูปแบบที่เราต้องการ